คุณผู้ชมครับวันนี้สำคัญนะฮะใครก็ตามแต่นะครับที่อยากจะขายของบนออนไลน์พ่อค้าแม่ขายทั้งหลายและทำไม่เป็นฟังวันนี้ให้ดีๆนะคุณมีโอกาสที่จะขายของออนไลน์ได้แบบง่ายๆเลยนะครับวันนี้ครับพูดคุยกับอาจารย์สวยสอนออนไลน์ครับคุณณัฐประสอนฉัตรธนสอนครับสวัสดีอาจารย์สวยครับ
สวัสดีค่ะพี่หนุ่มสวัสดีค่ะ
วันนี้มาสอนอะไรไหนบอกสิเห็นแต่สอนในออนไลน์วันนี้มาสอนในโหนกระแสเลย
ต้องบอกอย่างนี้สืบเนื่องมาจากมีคนทักมาเยอะค่ะพี่หนุ่มว่าเราขายออนไลน์ยังไงทำไมมียอดเติบโตหลายร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
โดยเฉพาะในยุคเศรษฐกิจแบบนี้ ก็ต้องบอกว่าเป็นเพราะเราเข้าใจวิธีการทำงาน คนไม่ได้ออกจากบ้าน แต่ว่าคนยังเล่นมือถือ ดังนั้นตลาดที่ใหญ่อีกตลาดหนึ่งก็คือตลาดโซเชียล
อืม
วันนี้ก็เลยมีหลักสูตรมาแนะนำค่ะ หลักสูตรนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเรียนตั้งแต่จับมือทำวันแรกนะคะ เรียนเกี่ยวกับหกเสาเข็มหลักในการสร้างเพจ เพจก็คือเหมือนหน้าร้านเสมือนที่อยู่บนโลก Facebook
อืม
ดังนั้นเนี่ยทำอย่างไรให้คนเนี่ยเข้ามาเจอเรา แล้วก็อยากซื้อสินค้าจากเรา
อืม
จากนั้นก็เรียนการโปรโมทโฆษณานะคะ การโปรโมทโฆษณาคือการ boost post ทำยังไงเนี่ยไอโฆษณาเราเนี่ยจะไปเข้าถึง Facebook ของคนที่เล่น คนไทยเล่นอินเทอร์เน็ต ห้าสิบ กว่าล้านคนตลาดใหญ่มาก
ครับ
ค่ะ วันที่สามก็คือเรียนเกี่ยวกับเครื่องมือก่อน
อืม
ว่าสวยมีเครื่องมือแบบไหนทำไมถึงสามารถขายสินค้าได้หลากหลายแสนชิ้นต่อเดือน
อืม
จากนั้นเนี่ยก็ไปเรียนเกี่ยวกับการแต่งภาพ มือถือหนึ่งเครื่องเนี่ยค่ะ เราสามารถแต่งภาพให้มันเกิดมูลค่ามหาศาล จากนั้นเนี่ยก็เรียนการตลาดศูนย์บาทค่ะ อย่างบน ไอ จี นะคะ หรือว่าบน TikTok ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มที่ตอนนี้คนเล่นเยอะมาก มีตลาดที่ใหญ่
ครับ
ดังนั้นเลยมีเปิดสอนคอร์สพิเศษออนไลน์ หก เสาเข็มหลักแบบจับมือทำ หก วันพลิกชีวิตในราคาเพียง เก้าสิบแปด บาทค่ะ
ฮะ เดี๋ยวนะเอาใหม่สิ ธรรมดาสอนเนี่ย เก้าพัน กว่า
ถูกต้อง
เก้าพัน เท่าไหร่นะ
เก้าพันแปดร้อย ค่ะ
เก้าพันแปดร้อย บาทในคอร์สของอาจารย์สวยที่เขาสอน
ค่ะ
แต่วันนี้มาออกรายการเราแกบอกว่าเดี๋ยวสอนให้คิดเงินเก้าสิบแปดบาท
ใช่ ใครพลาดนี่บอกเสียดายมากเลยสำหรับคอร์สนี้
นี่พี่อยากเรียนเลยนะ
<laughs>
เนี่ยเรื่องจริงพอฟังแล้วอยากเรียนเลย
ใครก็ตามที่สนใจ ทักเข้ามาค่ะใน ไลน์ นะคะ ไลน์ แอด เครื่องหมายแอดนะคะ แล้วก็ เอ เอส เก้าแปด นะคะ หรือแคปหน้าจอก็ได้นะคะ หรือเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์หกสาม สามหกสอง สามหกสามหก แล้วก็ที่สำคัญคอร์สนี้ต่างจากคอร์สอื่นตรงที่ว่าอาจารย์ที่มาสอนนะคะ พี่หนุ่มจะเป็นคนที่ทำแล้วมีผลลัพธ์จริงๆ
อืม
ไม่ได้จำจากตำรามาสอน และใครที่เรียนไม่ทันก็มีคลิปย้อนหลังให้ด้วย
ปกติเวลาที่เขาสอนเวลาเข้าคอร์สของเขาเนี่ย เก้าพันแปดร้อย บาท วันนี้คุณไม่ต้องจ่ายนะฮะคุณดูรายการเราคุณจ่ายแค่เก้าสิบแปดบาทเท่านั้นเขาสอนให้คุณแบบเต็มคอร์สเหมือนกันคุณได้เรียนรู้แล้วก็เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันในการขายทุกสิ่งทุกอย่างได้สนใจนะติดต่อได้เลยนะครับที่ ไลน์ แอดนะฮะ แอท เอ เอส เก้าแปด แอท เอ เอส เก้าแปด มีแอดนำหน้านะครับแล้วก็หมายเลขโทรศัพท์นะครับศูนย์ หก สาม สาม หก สอง สาม หก สาม หกเอาละครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์สวยมากนะครับ
ยินดีค่ะ
เดี๋ยวผมจะเข้าไปเรียนด้วย
ยินดีมาก
นี่พูดจริงๆเพราะผมฟังแล้วผมอยากเรียนเลย ผมนี่เป็นคนที่โง่แล้วไม่รู้จะเริ่มต้นจากตรงไหน
ๆ เริ่มได้ค่ะ วันแรกก็ไม่มีใครเป็นค่ะ ออนไลน์มันไม่ได้ยากแค่เราไม่รู้เฉยๆ
วันนี้เราสองคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ